แอมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วตีพี่ทำไมเนี่ยที่ผมไม่กระเด็นเพราะผมใส่น้องแบงค์นะครับไปเสื้อ netherite น้องแบงค์นะโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซคนแล้วก็พี่ปาราฟาเอลนี่นะครับก็อยู่ในชีวิตคลิปที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะหัวยักษ์
แซม
EP ที่6นี่นะครับมีอะไร
น่าจะปิดชีพ
อย่าต้นไม้ที่รักไม่นะแต่เลยปาเพราะว่าเราทำพื้นที่ดีไว้เรียบร้อยนะครับผมนะตามชื่อคลิปใน EP ในวันนี้นะครับเราจะทำการไปเกาะที่มีชื่อว่าแม่มดแมงมุมทุกคนครับแม่มดแมงมุมทุกคนงงไหมง่ายเลยครับวันนี้เราจะไปเกาะแม่มดแล้วก็
อ่า
spider ทั้ง1ตัวเองนะครับมันจะมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมรู้สึกว่าแต่ถ้าคลิปมันแบบว่าถ้ามันเร็วเกินไปอาจจะไม่ทั้ง2ตัวอาจจะเป็น spider ธรรมดาแล้วก็ spider พิษใช่ไหมตรงไหนวะ spider พิษ
พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แม
มันจะมีสไปเดอ ร์แมนใครเล่นที่ต่อจะรู้บ่อยไหน
น
spider พิษไม่มีหรอหรือมันมี spider ตัวนี้ใช่ไหมตัวหนึ่ง spider พิษไม่มีหรอครับเขาเรียกอะไรนะเกล space spider อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับรู้สึกจะไม่มีหรือเปล่านั่นแหละครับเป็นว่าเอาง่ายเลย EP นี้เราจะไปสิ่งที่มีชื่อว่าแม่มดก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไปพร้อมเลยไป
ไปเลย
let's go เดี๋ยวไปเราไม่มีสิ่งก่อสร้างนี่ครับเจอแล้วครับทุกคนเรามี TNT แต่ก่อนลืมเลยผมอาหารรถผมจะฆ่าตัวตายสตีฟช่วยด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปต่อบล็อกกันเราโดยใช้
TNT ไง
TNT นะฮะ TNT เขาก่อนที่เราไปขุดจาก Creeper โอแมนนะครับผมใครที่ไม่ดูคลิป Creeper EP 5 ก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการไปเกาะ
อย่า
witch หรือว่าเกาะแม่มดแล้วกันนะครับมีคนขอมาเยอะมากว่าพี่ครับผมคิดว่าเกาะมีคนบอกว่าพี่ครับแบบผู้หญิงนะเขาบอกว่าพี่หนูคิดว่าเกาะแม่มดเนี่ยมันน่าจะมีของ enchant ด้วยครับความเป็นไปได้ผมคิดว่าสูงนะเอาจริงเลยผมคิดว่าสูงมากครับเพราะว่า
ใช
เราไม่อาจจะไม่รู้ไงเพราะว่า
่
map เนี่ยเป็น map ที่เป็นหัว โอ้เกือบตกเป็นหัวก็จริงใช่ไหมแบบนี้เป็นหัวก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าข้างในมีอะไรเหมือนเขาก่อนที่คิดว่าข้างใน creeper อาจจะมีอะไรที่ดีมากเลยแต่พอเราไปปุ๊บมีระเบิดนะครับท่านผู้ชมครับโคตรงงเลยนะฮะโอเคไปเราจะเดินไปพาจะตบพี่ขอร้องเลยนะพี่ขี้เกียจเดินทางไกลปายาพี่แซมขี้เกียจเดินทางไกลเพราะเรามองว่าการเดินทางไกลมันนานขนาดไหน
แล้วนี้เราก็มาอยู่ในช่วงแกล้งพี่แซม
<laughs> อย่าเด้ออย่าเล่นลิเดอร์พี่แซมตกจริงเด้อ
พี่แซมเราทุบ TNT ทิ้ง
พี่ปา
พี่แซมมีทางกลับไป
รู้สึกว่าข้างในมันจะเป็นบ้านนะรู้สึกมันจะเป็นบ้านนะข้างในอ่ะมันจะเป็นบ้านแม่มดบ้านแม่มดใช่จับแม่มดมาทรมานจับเจ้าชายอะไรนะจำได้แล้วใครร้องเพลงก็สามารถเขียนเนื้อเพลงไว้ได้นะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
โอ้ย
จับแม่มดมาดึงสะดือจับกระตือมาดึงก๋วยเตี๋ยว
แซม ถ้าเจออาหารอ่ะถ้าเจออาหารเอามาให้น้องนะน้องจะกิน
จับจิ้งกือมาดึงก๋วยเตี๋ยวเลย ชึบ ใช่พี่ต้องการอาหารมากๆตอนนี้อาหารเราแบบแทบไม่มีเลยท่านผู้ชมครับ
น้องเหลือ 3แล้ว
ฮึบ ปลาเรากำลังขุดตาลูกตาของแม่มดนะตอนนี้ในกล่องมีอะไรเดี๋ยวเพิ่งให้พี่ดูก่อนฮึบ
มีแอปเปิลเอนชาน
แอปเปิลทองแล้วก็รังผึ้งเนี่ยเราไปทำอะไรได้บ้างเราทำฟาร์มผึ้งได้ใช่ไหมปลามันมี potato เน่าด้วยแอปเปิลชั้นเนี่ยเราทำอะไรได้ไหมครับทุกคนครับเราได้ไปสู้กับพวก Ender Dragon ได้นะผมคิดว่านะไหน Wither มันมีบ้านแม่มดมันต้องมีทุกอย่าง witch ผมขอร้องเลยมันต้องมีของดีๆหน่อยเด้อคนหวังกับแคสูงมากเลยนะเจ้า witch นะเจ้าแม่มดไหนปลาข้างบนมีอะไรไหมขึ้นดูขึ้นดูมันเป็นหมวกใช่ไหมข้างบนเนี่ยพี่ได้เสียงเหมือน skeleton เฮ้ยต้นชั้นจริงด้วยใช่ไหม
ไหน
ปลาโอ้โห โอ้โห ที่ปรุงยาเต็มเลยแต่มันมีสมุนใจขาดอย่างเดียวนี่ไงทุกคนครับเราไม่ต้องฆ่าวัวแล้วเราไม่ต้องหาอ้อย
อ่ะ
sugar cane ด้วยเรามันได้หนังสือมาเราสามารถทำโต๊ะ enchant ได้ตอนนี้ครับโอเคแปลว่า EP นี้
ได้แล้ว
เราสามารถทำโต๊ะ enchant ได้เลยนะครับโอเคเราทำการเดี๋ยวเอาขวดน้ำผึ้งมานะครับก็ EP นี้บอยทำโต๊ะ enchant ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อแบบเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนนะคือยาอะไรอะ dragon บี
น้องเก็บไว้แล้วนะ
บากอนบีมันคือยาอะไรทุกคนครับมีใครรู้บ้างครับมันคือยาอะไรปะ
ลมหายใจของมังกร
มันคืออะไรอ่ะกินแล้วมันคืออะไรครับพี่ลองกินสักขวดได้ไหม
ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ
ลองกินสักขวดหนึ่งเอามากินไม่ได้ทุกคนครับ
ไม่ได้
ผมว่ามันต้องปรุงอะไรได้สักอย่างแน่เลยนะโอเคปามีขวานใช่ไหมปาขอพี่ขอรบกวนคุณให้หน่อยทั้งหมดเลยดีพี่ขออันนี้มีเป็น phantom นะครับเป็น เวลาเราฆ่า phantom มาเลยได้เป็นอันนี้มานะอันนี้ผมว่ามันต้องปรุงยาอะไรได้สักอย่างแน่เลยเดี๋ยวผมจะไปลองศึกษาวิธีการปรุงยาแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่าทุกคนคิดว่าไอพวกแบบมันอ่านว่าอะไรสคุตหรอหรือว่าสเกล
อืม ไหน
มันอ่านว่าอะไรอ่ะเนี่ยมันเหมือนเขียวๆนะอ่านว่าอะไรเนี่ยเป็นที่ craft ของหมวกป่ะเนี่ยนี่ครับอันนี้แหละอันนี้อันนึงแล้วก็เดี๋ยวผมบาขุดนี่ไปด้วยนี่พี่ขุดไป
อ่า ใช่มันน่าจะเป็นเกล็ดเอ้ยมันน่าจะเป็นกระดองเต่าปะเนี่ยพวกเต่าอ่ะเกี่ยวกับเต่าอ่ะ
จะต้องเต่าเหรอ มันต้องทำอะไรได้สักอย่างแน่นอนผมว่าเดี๋ยวผมก็จะศึกษาวิธี craft ก่อนแล้วกันหรือว่าใครที่บอกว่ารู้วิธี craft แบบว่าใครที่แบบสายเอาชีวิตรอดจริงผมไม่ค่อยจะสายวิธีรอดอันนี้ผมขอไปเรื่องเอาชีวิตรอดนะทุกคนนะผมไม่ใช่สายเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่าใครที่บอกว่าเป็นสายเอาชีวิตรอดเลยสามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะครับว่ามันสามารถเอาไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับมาเอานี่ไปนู่นไฟอยู่ข้างหลังนี่ลงมาข้างหลัง
อืม น้องเอาแต่กล้วย
ไปเราไปข้างล่างดีกว่าไปครับทุกคนแปลว่าใน EP นี้นะครับแม่มดก็คือตามที่ทุกคนบอกเลยนะครับว่ามีไม่มีโต๊ะชาร์จก็จริงแต่ว่ามันมีเป็นหนังสือให้เราในการ
ไป
craft นะครับผมเราจะเอาหนังเอ้ยปาคุณหนังสือไปหมดยังข้างบนคุณไปยัง
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราทำการเอาไป
บาย
craft อีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เวลเยอะๆนะครับแล้วก็แบบจะได้ craft ดาบดีๆแบบ sharp 3 sharp 4อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมสำรวจให้หมดกันดีกว่าผมว่าน่าจะยังไม่หมดแน่เลยอ่ะกลัวไม่หมดอ่ะกลัวดูให้รอบคอบอ่ะทุกคนนะอาจจะเป็นกล่องซ่อนก็ได้นะเป็นกล่องซ่อนเลนอะไรเงี้ยทุกคนครับบนต้นไม้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนะถ้ามีก็คือคนสร้าง map เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแลกเกินไปในการหากล่องจริงเลยไม่มีครับไม่มีจริงด้วยนะปาแต่เราเนี่ยเราผมว่าไม่จำเป็นแล้วไม่เอาละตอนแรกผมคิดว่าจะให้ปาเนี่ยขุดต้นไม้ที่นี่ไปเพื่อที่บอกว่าเอาไปปลูกต่อที่บ้านเราแต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าเราไม่ต้องสร้างอะไรมากก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปเนี้ยแบบว่าซีรีส์นี้อาจจะจบก่อนที่ผมเราไปทุกเกาะเสร็จอะไรประมาณนี้ทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันทีตอนที่ถึงบ้านแล้วกันครับปาคิดว่าเราควรไปเกาะค้างคาวดีหรือว่าไปเกาะแก๊สดีแล้วต่อไปดีเกาะไหนดีทุกคนครับทุกคนลองคอมเมนต์ดูไปเกาะเฮ้ยอย่าจะตีเลยเกือบไปเดียวว่ามี
ได้แล้ว ไปแก๊ส <laughs>
knockback ไปแก๊สเดี๋ยวเนาะโอเคเราต่อไปแก๊สเพื่อไปเกาะแมงมุมแล้วกันทุกคนครับแม่มดแมงมุมนะฮะในคลิปนี้ชื่อว่าแม่มดแมงมุมนะครับเหมือนหรือแมลงมุมมันเรียกว่าอะไรดีแมงมุมหรือแมลงมุมดีทุกคนครับนะประมาณนั้นแล้วกันนะครับทุกคนเราจะไปต่อบล็อกนี้แล้วกันทุกคนโอเค let's go ชึบชึบชึบ
ไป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 
ว้าว
ไปไป
ทุกคนดูที่นี่สิฮะที่นี่เต็มไปด้วยเกาะหมดเลยนะครับทุกคนนี้เราไปเยอะมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปนะฮะดูดิอย่าลืมกลับไปดูคลิปด้วยกันนะครับทุกคนครับเราต่อหลายเกาะมากๆเลยนะครับในการไปครั้งนี้ครับเราเดินเราจะต่อไปแบบชิวๆนะฮะก็ EP หน้าอยากให้ไปก่อนต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เราเก็บตรงนี้เริ่มหมดแล้วนะตอนนี้มาเนาะโซนนี้เริ่มเก็บหมดแล้วเหลือสลามไฟเราจะไปสลามไฟกับสลามเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับสลามไฟกับสลามธรรมดาทีนี้เราต่อไปเกาะแมงมุมนะฮะ
อืม ได้ แมงมุมแมงมุมแมงมุมแมงแมวแมงมุม
แมงมุม พี่ว่าแมงมุมนะให้เดานะป่ะข้างในน่าจะมีแต่ใยแมงมุมแน่เลยเป็นรังอะไรเงี้ยรังแมงมุมแบบว่าเต็มไปหมดเลยประมาณนี้แน่เลยพี่เดานะแต่ตอนนี้พี่ซวยอันหนึ่งครับตอนนี้บล็อกหมดฮะป่าตอนนี้บล็อกหมดมากๆเลยมีบล็อกไหม
ใช่ เอาไม้ไป
เอามาขอไม้หน่อยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราไปกันหมดแล้วนะเอาจริงเลยเห็นไหมมีแค่เนี้ยนะ
เอา กระเป๋าไปเลย
ฟ้ากลับเอามาแล้ว TP มา
โอ้
TP มา TP มากลับเอามาทุกคนดูสิครับ
ไม่แล้วพี่จะแลบอยู่
เอาเลยต้องไม่บอกเราไป
แล้วเพิ่ง
ทีวีมาดีมาแล้วมันจะโดดไปยังไงดีนะทุกคนครับตรงนี้เราเหมือนจะมีเป็นฐานนะครับแล้วก็เป็นบล็อกขนแกะไม่ใช่บล็อกแกะอาจจะเป็นบล็อกทรายหรือบล็อกขนแกะนี่แหละเป็น
แป๊บนึงนะ
resource pack นะครับทุกคนดูสิครับเราไปหลายเกาะมากๆเลยเหลือ
นะ
Blaze นะครับที่เราไม่ไป Blaze กับ Enderman นะครับ Enderman เสร็จมีหมาป่าซอมบี้หมูนะครับฝั่งนู้นผมไม่แน่ใจว่าเหลือตัวอะไรบ้างแล้วก็มีตรงนี้มี slime ตรงนี้มี slime รู้สึกว่าจะเป็น slime ตัวหนึ่งนะครับ
ดึงหน่อย
โอ้ยได้เลย
อ้า
ปาตังเอาขึ้นมาเอามาหน่อยไหนเร็วซอมบี้เอามาโยนมากดจี้กดจี้เอามาหน่อยขอมากเลยโอ้โห slab คนเยอะทุกคนครับน้องมีตั้งแต่เมื่อไหร่น้องไม่บอก
น้องกลายเป็นซอมบี้เลย
เอ้ยอย่าตีพี่แซมพี่แซมตกเดี๋ยวตกไปข้างล่างเด้อต้องเล่นใหม่เด้อ
น้องจะเอาขวานทุบหัวพี่
อย่าทุบหัวตามมาตามมาชุบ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 ไปไปเจาะผนังเจาะผนังจากซ้ายอุ้ย
ย่า อันนี
เสียซอมบี้ปลานี่อุ้ยเจอต้นไม้เลยเฮ้ยมันคือลามะปลา
้
NPC ขายของ
ว้าวอ้า
อ้าวเผื่อปลาเผื่อตกปลาตายทุกคนครับ ผมเปิดตกให้ปลาล่วงฮะ พี่ปลาระวังพี่ปลาระวัง creeper เหรอพี่ปลาอย่าระเบิดอย่า
ว้า
creeper ระเบิดเราต้อง save ที่นี่ไว้ปลาทีวีมาดึงมาโอเคมาแล้วมาดิ ปลาเรากำลังจะตายโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลยไม่ดิก็ไม่ดิในหัวนี่เรานี่คือหัว spider นะทุกคนครับเราอยู่ในเกาะ spider ตอนนี้นะมีกรงเป็น spider spider คืออะไร
นี่
spawn มันคือ spawn โอเคผมปักเรียบร้อยเอ้ยปลาเนี่ย sugar cane เต็มเลยเนี่ยเรามีที่นี่เหมือนเป็นแร่ทุกคนทำหากองมาบ้านแล้ว
เอาแล้ว NPC แลกของอ่ะ
มันตายเหรออย่าบอกนะมันตาย ปลาแล้วกล่องไม่มีกล่องเหรอกล่องระเบิดไหมเนี่ยกล่องระเบิดไหมหรือไม่มี
มีเพชรอยู่5 อัน
อ้าวอ๋อกล่องระเบิดเหรอไหนไหนไหนครับเราจะทำการขุดนี่ก่อนเลยโตกันเลยทุกคนครับก่อนขุดทำไมวะเนี่ย
เพชร 5 มี sapling dark oak 4มี sugar cane 3
สวยงาม น้องเอาเพชรมาพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะเอาเพชรไป craft ให้ครับชุดให้น้องตอนนี้ครับเราจะเหมือนที่นี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็กล่องที่มาให้มาจะเป็นพวกเพชร
ไป เอาไป
ที่นี่มี sugar cane ดีมากเลยนะจริงเลยเราได้ที่ชุดแล้วโอเคได้เพชรมาตอนนี้มี20 เมตรเราจะ craft ชุดให้พี่บาทด้วยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปทำการขอกลับบ้านก่อนละกันทุกคนครับเดี๋ยวดูทีว่าข้างบนมันมีอะไรอีกไหมนะฮะเดี๋ยวผมดูสำรวจตรงนี้ทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นดูอ่ะเป็นบ้านต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยที่นี่น่าสร้างบ้านต้นไม้มากๆเลยนะดูดีๆเอาคิดดีนะฮะคิดดีทำดีดูดิทุกคนครับน่าสร้างบ้านต้นไม้มากๆดูดิคนน่าสร้างบ้านต้นไม้เดี๋ยวตรงนี้มันมีทางอ่ะเฮ้ยมันเป็นทางไหมเนี่ยหรือต้นไม้มัน drop ไม้มันร่วงหรือมันเป็นทางอาจจะเป็นต้นไม้มัน drop แล้วตรงนี้นะก็จะสวยมากเลยที่นี่นะครับน่าไปทำบ้านต้นไม้มากๆไปทุกคน
น่าอยู่
พาไปเราทำการกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนครับปักไฟที่นี่มอนจะได้ไม่เกิดนะครับตอนนี้เราได้ sapling dark oak มาเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรดีเอาไปทำไมเอาครับใจไปปลูกไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านทีเพื่อไป
ไป
craft สิ่งที่เรียกว่าโต๊ะ enchant กับ craft หนังสือแล้วก็ craft ชุดแล้วก็ทำชุดให้พี่ปาแล้วกันพร้อมรบนะฮะใน EP ต่อไปที่เราจะไปสู้กับ Ender Dragon นะครับเพราะว่า Ender Dragon เนี่ยทุกคนจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่มันอยู่เนี่ยคือเกาะแก๊สใช่ปะคือเราต้องไปเกาะ Enderman แน่นอนทุกคนครับเพื่อไปหา Ender Pearl นะครับแล้วก็ไปตีกับพวก Blaze นะตี Blaze เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องทำ craft Ender Eye of Ender นะครับแล้วก็ทำการไปเกาะมังกรเองนะครับเพื่ออะไรฮะนอนเร็วนอนเร็วมาทุกคนครับมาเลิก craft ชุดดีกว่านะครับชุดพี่ปาเนี่ยพี่ปาขาดอะไรมาตอนนี้พี่ปาขาดเสื้อใช่ไหมครับเสื้อแล้วกันทุกคนครับ craft เสื้อมา1อันครับเป็นกางเกงแล้วก็ผมขอ3อันนะครับในการ craft ปามีไม้ไหมเอานี้ไปก่อนนะเอาหนึ่งชึบชึบเอานี้ไปแล้วก็น้องแล้วก็ netherite รู้สึกว่ามันอยู่ในกล่องสักกล่องหนึ่งนี่ไงกล่องนี้ netherite 2อันเอาไป craft ซะนะแล้วก็ netherite พี่ให้ไปแล้วไปทับชุดเป็น netherite พี่ให้แล้ว
ไหนอะ
netherite ในตัวแล้วก็ต่อไปเราทำเป็นที่ขุดก่อนแล้วกันทุกครับขอ3อันในการทำที่ขุดแล้วก็4อันครับเป็นรองเท้าให้พี่ปาแล้วกันนะครับเอาพี่ปาเอาไปรองเท้านี่อ่ะเนี่ยไปนี่พี่ไม่ยอม
ไหนอะสองอัน
craft หมวกเลยนะเนี่ย
สองอันมันทำยังไง อ่ะ
น้องก็ต้องใส่ไงไม่ใส่อันเดียวดิใส่อันเดียวเอา netherite ใส่ใน netherite แล้วก็ใส่ชุดอะชุดเอาไว้อันแรก netherite อันที่สองแล้วก็ได้
ไม่ได้ ต้องเป็นก้อน
เป็นก้อนเหรอเอ้าเป็นก้อนเนี่ยทุกคนดูครับว่ะที่พี่ให้ไปมันเป็นอะไรอ่ะไม่ใช่ก้อนเหรอ
มันเป็นแผ่นมันเป็นสครับ
อ๋อเป็นแผ่น มันต้อง craft ยังไงอ่ะเป็นก้อนต้องใช้กี่อันรู้สึก4ไหมหรือเท่าไหร่นะ4เนี่ยมั้งรู้สึกเป็นก้อนอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ใส่ชุดเพชรไปก่อนบ้านเดี๋ยวเราจะไปทำการขุด สิ่งที่เรียกว่าประตู Nether นะครับผมต้องการอันนั้นเท่าไหร่ป่ะต้องการ obsidian ทั้งหมด4อันนะครับในการใช้นะโอเคเราจะขุดประตู Nether ตรงนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปนะครับเขาคิดขุดตรงนี้ก็เดินก็ได้เลยนะเนี่ยมาแล้วทุกคนครับนี่มาขุด
ขอไปข้างนอกนะครับ
obsidian นะฮะตรงนี้ผมขุดตรงนั้นดีหรือตรงนี้ดีตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาทำใหม่ก็ได้นะประตูมันใหญ่เกินไปตรงนี้นะทำการขุดทิ้งเลยทุกคนโอ้โหขุดโคตรนานขุดนานมากๆขุดนานจะจัดเลยโอเคทำการขุดครับ obsidian เป็นทั้งหมด4อันนะครับโอเคเดี๋ยวขอขุดก่อนแล้วกันนะครับมาทุกคนครับแล้วซีได้กลับบ้านมาแล้วพี่ป้าขอหนังสือหน่อยเอามาหนังสือมาให้หมดเลยหนังสือ
พี่นาคจ๋า
เบ้งพี่นายิงเบ้งเอาหนังสือมาอุ้ยผมโดนตัวเองเหรอเมื่อกี้โอเคทุกคนครับตอนนี้เราได้
โอ๊ย นี่ไง
obsidian มาแล้วต่อไปเราทำการทำอะไรป้าก่อนเลยเราได้โอ๊กปลูกแล้วตรงนี้นะครับป้าโอ๊กปลูกไว้
อ่ะเด็กนักเรียนมาเอาสมุดเร็ว
ได้เลยเอามาหนังสือเอาเลยอาจารย์เอามาเลย
มา เดี๋ยวครูจะแจกนะ
อาจารย์เอามาอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่โยนมาทีเดียวเลยอาจารย์ทื่อบื้อนี่หนังสือต้องทำไง
ไป ไม่นี่คือมีวิชาสังคมคณิตอะไรอย่างนี้ไปเขียนชื่อตัวเองหน้า
อ๋อบ้านหนังสือเดี๋ยวทำต้นช้างก่อนแล้วกันต้นช้างต้องใช้อะไรบ้างอะ
<laughs> ด้วยนะ
diamond ผมขาด diamond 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 อยู่ไหน diamond ผมเอาไว้ไหนเนี่ยโอ้ยอย่าบอกนะผมคัด diamond มาแล้ว
ฮะ
ไม่นะ diamond ผมคัดมาเลยผมคัดไปมาเลยผมลืมเก็บไว้2อันเพื่อที่จะให้ตัวเอง ไม่นะผมลืมผม2อันผมต้องไปหาก่อนมันจะหาได้ที่ไหนวะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
diamond เนี่ยผมต้องไปเกาะไหนวะเนี่ยไม่เคยผมลืมเก็บไว้เลย
พี่แซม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 น้องไปน้องเก็บเพชรไว้อยู่ตอน
ว่าไง เอามา
นี่อยู่นี่
น้องไม่แฮปปี้ละเอามาเพชรมาเพชรมา
อันจะรู้ไหมล่ะน้องจำไม่ได้น้องกะว่าจะเก็บไว้
ทันเดอร์ขโมยไปปลาขโมยนี่ในต้นชาแล้วทุกคนครับนี่ไงมาแล้วอุ้ย
น้องเก็บไว้ให้พี่ไง
อย่าพี่ต้องทำปลามีไม้ไหมพี่ต้องการไม้เพิ่มเพราะว่าพี่ต้องการทำหนังสือเพิ่มหนังสือไม้
ฮะ น้องไม่ใช่โดเรมอนนะไอ้นี่เอาไป
ไม้ไหนเอามาเอาแล้วก็มีด้วยนะแล้วก็มีด้วยนะโอเคเรามาเอาหนังสือมาเยอะเลยทุกคนครับหนังสือได้มาแล้วไปหาไม้ปลาไปหาไม้มาอีกเดี๋ยวพี่จะวางโต๊ะชาไว้ข้างบนแล้วกันทุกคนครับน่าจะดีสุดๆไปเลยไว้ข้างบนตรงไว้ตรงกลางไว้ตรงประมาณ
นี่ ไม่ใช่โดเรมอนนะที่จะล้วงกระเป๋าแล้วให้
นี้โอเคแล้วก็วางเชิบก็เชิบเชิบประมาณนี้โอเคเราตีไว้ก่อนนี่ประมาณนี้เลย
เอาไป เป็นสลับใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ต้องใช้เวล 9ใช้
ไปต่อ
smite ดาบหนึ่งโอ้ไม่มีดาบเป็นไม่แบบไม่มีแบบพวกแบบว่า sharp นง sharpness เลยเหรอมาเอามาหน่อยเดี๋ยวได้ธนู
ไป
infinity มากเลยตอนนี้ slab เอามาทำไมเนี่ย slab เอาไม้ธรรมดาสิน้องเอาไปครับ
ก็บอกว่าสลับ เอา
นี่ด่วนเราไม่มีดาบโอเคเราทำการถอดชุดก่อนทุกคนครับมา enchant ก่อนเลยเรามี lapis อยู่ที่เราขุดมาเป็นไฟ protection กันไฟ unbreaking โอ้โหแต่ละชุด unbreaking ฟันไฟ protection โอ้โหโอ้โหแต่ละอัน thorn หนึ่งโอ้โหกอกโคตรกากแต่ละอันโอเคเราครับแบบเราแบบโอเคเราใส่ไอ้นี่ไว้กันทุกคนครับไปเราใช้นี่ไว้กันแล้วก็เพื่อ refresh
พี่แซมเอา อันนี้ไป เอาสลับไปด้วยเอาสลับไปด้วยเผื่อไปต่อ
sharp หนึ่ง พี่ได้ sharp หนึ่งมาแป๊บนึงมันรีตรงนี้ได้ไหมรีไม่ได้ใช่ไหมรีไม่ได้ได้ sharp หนึ่งมาเดี๋ยวผมเอาออกก่อนชึบ protection หนึ่งโอเคเอามาก่อนได้ sharp สอง
อยากทำบ้างอย่าง
sharp สองได้จริงด้วยเวล10เอามา sharp สองตอนนี้ sharp สองให้ทุกคนครับเราเป็นprotection 1นะครับตอนนี้ได้เอามีเหล็กมี protection โอ้ย protection 2โอเคสวยเอามาตอนนี้เวลเราเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เวลเราเป็น13ตอนนี้ครับโอเคเราใส่เรียบร้อยชุดตอนนี้เรียบร้อยเอานี่ไปนี่เอานี่ไปนี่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 เอาไปเอาไป lapis ต่อไปก็ทำเป็น lapis เป็นสมุดไม่มีดีๆเลยไม่มีดีๆกับเขาเลย power 1เอามาเอา power มาก่อนก็ได้แล้วก็ทำเป็นขอเป็นแบบดีๆหน่อยนะ sharp 1 protect 1เอา sharp อะไรดีทุกคนดาบ sharp 3ไปเลยดีไหม sharp 3ไปเลยครับทุกคนขออีก sharp 1 protection เอามาขอ sharp 1ขอ sharp 1ไม่มี sharp เลยตีศูนย์ตีศูนย์ตีศูนย์นี่อะไรมันดีมั่งอ่ะพี่แซมไม่รู้อ่ะทุกคนครับตีศูนย์อีพาลิงอีพาลิงมันคืออะไรนี่อีพาลิงนี่อีพาลิงมันคืออะไรเนี่ยไม่เอาผมคิดว่าจะไม่ดีเดี๋ยวขอดูสมุดก่อนสมุดไม่มีดีๆโอเคเราเอานี่ออกเป็น
เอ้ยทำไม
unbreaking ธรรมดาเฉยๆนะกัน lapis จะหมดแล้วเนี่ยขอ
อ่า
sharp หนึ่งขอ sharp หนึ่งหน่อยเอาเป็นลิงสองเหรอมันคืออะไรอ่ะ
เอา protect ก่อนป่ะพี่แซม
ตอนนี้พี่ต้องการ sharp หนึ่งมากๆ
protect
sharp หนึ่งเป็นว่าผมไม่มีเวลแล้วตอนนี้ผมค่อยไปหาเวลมาทำใหม่แล้วกันทุกคนครับโอเคตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยครับได้ของมานิดนึงนะเป็นแบบว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของในตัวก่อนให้ทุกคนสรุปว่าผมได้ sharp สองมากับสมุด sharp หนึ่งที่สามารถอนาคตเนี่ยผมสามารถใช้ได้อีกนะครับโอเคเราเก็บของตอนนี้เป็นของจำเป็นแล้วกันนะเป็นเก็บเป็นบล็อกไม้เป็น ที่คุงที่ขุดแล้วกันนะครับไว้ตรงนี้เอาเป็นนี่อ่ะ protection อันนี้เก็บไว้ในตัวเราเราสามารถตีได้อีกเราสามารถตีเป็น protection 2 protection 2ออกมานี่ protection 2เรียบร้อยทุกคนครับเรียบร้อยครับตอนนี้ใส่ protection 2โอเคผมคิดว่าซีรีส์นี้อาจจะจบเร็วๆนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคแปลว่าสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปแบบนี้หรือเอาชีวิตรอดใน EP 7 ต่อไปใน EP หน้าเนี่ยขอเลยทุกคนครับขอกำลังใจนะขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องไซโคแล้วก็ปาราเฟลใต้คลิปด้วยกันนะครับอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ด้วยแล้วกันนะครับเขียนว่าไซโคเลยนะครับใน TikTok นะตอนนี้คนติดตามมากกว่า
ได้แล้ว
5,000 คนแล้วใน TikTok นะอย่าลืมกดติดตาม TikTok พี่แซมด้วยแล้วกันนะครับชื่อช่องเหมือนที่ TikTok เนี่ยเหมือนชื่อช่อง YouTube เลยนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายลืมบอกTikTok พี่แซมเนี่ยชื่อช่องไซโคนแล้วก็มีขีดล่างนำหลังด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคนฝันดีเด้อ bye จ้า โอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ